หลายช่องครับหนูช่องอะไร งา เมล็ดงา งาหน้าหนาว เอาเมล็ดออก
ค่ะเพาะเมล็ดออก
เมล็ดออก ออกจากช่อ
แล้วรอบแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
นี้นะ
อ๋อมีหลายรอบนะครับล่ะ
3 รอบ
3 รอบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะก็เอาเมล็ด
เอาเมล็ดออก
หึงหรือว่าร่อน เมล็ด
พอยังคะ เอาใส่เยอะๆบ่เจ้า
อันนี้เขาเรียกว่าผัดกระด้ง
ผัดกระด้ง
เหิง หรือว่าเหิงผัดกระด้ง เดี๋ยวเมล็ดงา ที่ว่าพัดเอาเศษขยะออก
เจ้า
เหิง
เดี๋ยวกันลูก
โอ้ยแสง
นี่แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็คุณ
ต้องล้างตัวเล็ก
กอง
กอง
กองเอาตั้งหัวกองก็ได้
โอ้เหมือนไข่แมงมันเลย จับได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้ย
ไอเนี่ยไอที่มัน
เมล็ดงา
นี่เลยเนาะ
นี่ก็เป็นวิธีการหลังจากล้างแล้วเอามาตักนะครับนี่
เดี๋ยวคว่ำนะลูกทีนะ
แล้วก็ต้องให้มัน
กระจาย
กระจายไปให้มันแห้งได้
รู้แล้วว่าเก่งเก่งมาก
ต้องโฆษณา
ตกลงตาชมมันขยะค่ะ
มาที่แห้งๆทำเป็นตักแพ็กเกจใส่ถุงตรงเป็นลิตรให้ดูหน่อยนะวางนี่เลย วางนี่เลย โอ้ อันนี้แห้งยังครับมือจับดูดิ
แห้งเลยครับ
แห้งยังกี่แดดแล้วเนี่ย รู้ยังกี่แดด
ครึ่งวันครับประมาณครึ่งวันครับ
ครึ่งวันเหรอครึ่งวันก็แห้งเหรอครับ โอ้ อันนี้มันหายากทำอะไรยากเหมือนกัน การผลิตการเก็บเกี่ยวข้าวเลยเนาะกว่าจะได้แต่ละเม็ดเนาะ
ก็ขั้นตอนแรกก็ตัดจากต้นมาแล้วก็มามัดค่ะ มัดแล้วก็ไปตากแดดพอได้3 แดดก็มาตี3 แดดก็มาตี ตี เอาเมล็ดมันแล้วก็พอได้แล้วก็มาร่อน ร่อนร่อนแล้วก็ไปผัดอีกทีหนึ่งใส่กระด้งผัดค่ะ
แล้วก็
ผัดเสร็จแล้วก็
เอาล้าง
เอาไปล้าง
เอาไปล้างให้สิ่งสกปรกมันอยู่ข้างล่างแต่อย่าห้ามทำแรงอย่าทำให้มันลึกต้องทำให้มันเบาลง
ค่ะ <laughs> พอล้างเสร็จก็ไปตากแดดค่ะก็เสร็จพิธีเสร็จขั้นตอน
อ่าคุยคุยอีกที ตากกี่แดดครับ
สักครึ่งวันก็แห้งแล้วค่ะ
อืมตากแล้วเอาไปขายกิโลเท่าไหร่
ลิตรละ100ค่ะ ใครสนใจอยากจะได้งาหม่น ก็โทรมาได้นะคะเบอร์โทร 0861249693 ค่ะ